บนโซเชียลมีการแชร์เกี่ยวกับผลไม้อย่างทุเรียนเอาไว้มากมาย บางก็ว่าอันตราย กินทุเรียนกับเหล้าอาจทำให้ไส้ทะลัก บางก็ว่ากินทุเรียนช่วยลดไขมันในเส้นเลือดได้ เรื่องไหนจริง เรื่องไหนเท็จ พบคำตอบในชัวร์ก่อนแชร์ checklist ร้อยเรียงเรื่องฮิตติดอันดับจากชัวร์ก่อนแชร์ อันดับที่ 5 กินทุเรียนเผาทำให้เสียชีวิตจริงหรือ
ก็ไม่ควรแชร์ต่อนะครับ การกินทุเรียนเผาเนี่ยไม่ได้ทำให้เสียชีวิต คนคนนี้อายุมากแล้ว ปัญหาเรื่องสุขภาพของเขาเองก็มีภาวะที่มีความเสี่ยงต่อโรคอยู่แล้ว ปริมาณการกินของเขาเนี่ยเกินกว่าที่ร่างกายกำจัดได้ในเวลาที่จำกัด ก็อาจจะเป็นปัจจัยจะทำให้เกิดปัญหาต่อสุขภาพ
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่ควรแชร์ต่อนะครับ บุคคลทั่วไปกินทุเรียนเผาไม่ได้ทำให้เสียชีวิตนะครับ อย่างไรก็ตามควรกินแต่พอประมาณ โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาสุขภาพนั้น เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายตามมาหากกินมากเกินไปครับ อันดับที่ 4 กินทุเรียนช่วยลดไขมันในเส้นเลือดจริงหรือ
เป็นจริงตามการศึกษาในหนูทดลองคอเลสเตอรอลเนี่ยลดลง แต่ก็ยังไม่สมบูรณ์ที่ควรจะไปมุ่งกินเพื่อลดคอเลสเตอรอลกระบวนการของร่างกายคนเราเนี่ยไปยึดตามหลอดทดลอง หรือว่าสัตว์ทดลองเนี่ยมันไม่ใช่ร่างกายเรา การแชร์ต่อก็ควรแชร์อย่างมีวิจารณญาณ
สรุปแล้วเรื่องนี้ยังไม่ควรแชร์ต่อนะครับ เพราะเป็นการทดลองในสัตว์ยังไม่มีการศึกษาในมนุษย์ ทั้งนี้การกินทุเรียนที่มีความสุขแต่พอดีแม้จะมีประโยชน์แต่ก็ต้องพึงระวังในเรื่องคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาลเช่นกันครับ อันดับที่ 3 ประโยชน์ของการกินทุเรียนแทนอาหารเช้าจริงหรือ
ไม่จริงนะคะ ไม่แนะนำให้งดอาหารเช้า ทานอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายดีที่สุด แต่ถ้ายังไงอยากจะทานทุเรียนด้วยก็ทานได้สัก1เม็ดแล้วพอกลางวันเนี่ยแทนที่จะทานข้าวแป้งเยอะก็ลดลงมามื้อเย็นก็ทานให้เบาที่สุด หรือถ้าลดไม่ได้ต้องไปออกกำลังกายใช้พลังงานเหล่านั้นที่เกินออกไปอะค่ะ ทุเรียน 1 เม็ด 50-60 กรัม ให้พลังงานประมาณ 60 กิโลแคลอรี่ ถ้า 2 เม็ดก็เท่ากับข้าวประมาณทัพพีครึ่ง เพราะฉะนั้นเวลาทานทุเรียนลงไปแล้วเนี่ยเราต้องลดคาร์โบไฮเดรตลง
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อนะครับ แม้ทุเรียนจะมีสารต้านอนุมูลอิสระ อย่างเช่นวิตามินซี เบต้าแคโรทีน มีใยอาหารที่ดี อาจช่วยบำรุงสายตา แต่การกินทุเรียนแทนอาหารเช้าก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ เพราะจะเป็นการไปเพิ่มคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาลให้มากเกินความต้องการต่อวันของร่างกายได้นะครับ อันดับที่ 2 ภาพทุเรียนพันนกกระจิบของพังงาจริงหรือ
ไม่จริงครับ
เริ่มจากภาพแรกนี่ไม่ใช่ทุเรียนนกกระจิบนะครับ
อ๋ออันนี้เป็นทุเรียนเต่าครับอยู่ที่อินโดนีเซียไม่ใช่ทุเรียนของไทยนะครับลูกเขาจะออกสันขึ้นเป็นเหลี่ยมๆทรงผลก้นแหลมซึ่งประเทศไทยไม่มีทุเรียนหน้าตาแบบนี้อยู่แล้ว
และทุเรียนพันนกกระจิบจริงๆมีไหมครับ
ถ้าสืบค้นไปในประวัติในกาบของท่านน้อยอาจารยางกูลเนี่ยมีวรรคหนึ่งที่เขียนถึงพันธุ์ทุเรียนนกกระจิบนกกระจิบผลห้ามดิบดูตะการซึ่งก็แสดงว่าในโบราณโบราณเนี่ยมีทุเรียนพันธุ์นกกระจิบแต่เท่าที่ผมลงพื้นที่สำรวจมาเนี่ยยังหาที่เป็นนกกระจิบจริงๆไม่ได้เราก็สันนิษฐานว่าน่าจะสูญพันธุ์ไปแล้วเรียบร้อย
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่ควรแชร์ต่อนะครับ เพราะในภาพที่แชร์กันนั้นเป็นภาพทุเรียนเต่าสายพันธุ์ของประเทศอินโดนีเซีย และในปัจจุบันทุเรียนพันธุ์นกกระจิบได้สูญพันธุ์ไปแล้วในประเทศไทย การส่งภาพและข้อความที่ไม่จริงอาจส่งผลให้มิจฉาชีพสวมรอยทำต้นพันธุ์นี้มาแอบอ้างขายได้นะครับ ไม่ควรแชร์ต่อ และก่อนจะเชื่ออะไรก็ควรตรวจสอบกับผู้เชี่ยวชาญ หรือตรวจสอบกับแหล่งที่เชื่อถือได้นะครับ และอันดับที่ 1 กินทุเรียนกับเหล้าอันตรายทำให้ไส้ทะลักจริงหรือ
รับประทานร่วมกันแล้วทำให้เกิดแก๊สมากจนกระทั่งไส้แตกเนี่ยคิดว่าไม่เป็นความจริงคลิปที่แสดงก็เป็นลักษณะผู้ป่วยที่มีลักษณะของลำไส้ทะลักออกมาทางผนังหน้าท้องอันนี้น่าจะเกิดจากการบาดเจ็บที่ผนังหน้าท้องแล้วก็ลำไส้เนี่ยทะลักออกมาในเนื้อของทุเรียนสารซัลเฟอร์นี้นะครับมีฤทธิ์ยับยั้งเอนไซม์ที่ช่วยในการเปลี่ยนแปลงสารพิษจากแอลกอฮอล์ให้เป็นสารที่ไม่มีพิษและถูกขับออกไปทางปัสสาวะดังนั้นเวลาที่เรารับประทานทุเรียนไปพร้อมกับเหล้าเกิดอาการพิษจากเหล้าได้รุนแรงมากกว่าปกติเป็นเหตุนำให้สู่การเสียชีวิตได้เช่นกัน
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อนะครับ เพราะข้อมูลและคลิปที่แชร์กันไม่สอดคล้องกันครับ โดยปกติถ้าไม่มีบาดแผลที่ช่องท้อง การจะกินอะไรแล้วทำให้ท้องแตกจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้แน่นอน อย่างไรก็ตามทุเรียนกับเหล้าก็ไม่ควรกินคู่กัน เพราะจะเป็นการไปเพิ่มพิษจากเหล้าอาจจะทำให้เสียชีวิตได้ครับทุเรียนได้ฉายาว่าราชาแห่งผลไม้ ซึ่งให้พลังงานสูง การกินจึงควรจำกัดปริมาณ อีกทั้งสูตรต่างๆที่มีการแชร์กัน ก็ควรจะระมัดระวังสืบค้นที่มาของสูตรนั้นไม่หลงเชื่อเพราะอาจจะส่งผลอันตรายต่อชีวิตของเราได้ครับ คุณผู้ชมสามารถรับชมเนื้อหาโดยละเอียดของทั้ง 5 เรื่องฮิต และคลิปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกกว่า 2,000 เรื่อง ได้ที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์